ขณะนี้เวลา 23 นาฬิกาแล้ว เราเพิ่งเสร็จงานกำลังเดินทางไปหา จุดกางเต็นท์ที่เราจะพักผ่อนในวันนี้นะคะ สงสัยจะอีกยาวไกลกว่าจะถึง ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนหมายเลข 12 นะคะ มุ่งตรงไปสู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และอุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ เรายังหาที่นอนไม่ได้เลยนะคะ 5 ทุ่มกว่าแล้ว ขึ้นเขาแล้วจ้า ขึ้นเขาแล้วจ้า ขึ้นเขาแล้วจ้า
โค้งได้ใจขณะนี้ อีก4 นาทีจะเที่ยงคืนนะคะ เราก็ยังไม่ถึงไหนเลย แต่เราก็อยู่บนถนนหมายเลข 12 กำลังมุ่งหน้าสู่เขาค้อนะคะ เรากะจะไปนอนที่เขาค้อแต่ยังไม่รู้ว่าจะนอนตรงไหนดี ค่อยไปว่ากันค่ะ ขับไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ลงจากเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงสามแยกอะไรสักอย่าง
น้
แยกน้ำดุกแยกน้ำดุกเรากำลังจะตรงไปเขาค้อแต่รู้สึกไฟแดงถี่จังนะตรงนี้สองอัน ห่างกัน 500 เมตรได้ไหมเขียวพอดี
ำเข้าเก่า
ต้องรีไป
ฉันมาถึงเขาค้อแล้ว แต่ฉันยังไม่ถึงที่พัก แล้วฉันก็เริ่มเมา <laughs> ป้าผิดเลนเว้ยเฮ้ย โอ้เมาเดินไป ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแหละ ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปถึงไหนก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเขาอยู่นี่แหละ สุดยอดของเขาค้อมาก มาจุดพักรถ
ขอพากทับเลยแล้วกันนะคะ ก็มาถึงหมวดการทางเขาค้อเนี่ยประมาณตี 3แล้วนะ เดินไปหาที่กางเต็นท์ได้นะ พี่ก็รีบกางเลย กลัวจะเสียงดังรบกวนเพื่อนๆที่หลับอยู่นะ จึงไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ สรุปคือตัดเป็นเช้าเลยแล้วกันเนาะ สวัสดียามเช้าค่ะ เมื่อคืนเราหาที่นอนจนได้นะ ก็คือหมวดการทางเขาค้อนะคะ ตอนนี้เช้าแล้วเราได้นอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเองเนาะ มาถึงนี่ประมาณตี 3แล้วก็ขนของขึ้นมาเลยนะคะ นอนแป๊บเดียว ให้ดูบรรยากาศ เราจะนอนอยู่ใกล้ๆห้องน้ำเลยนี่ห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือ ลานกางเต็นท์ที่หมวดการทางนะคะ เราจอดรถข้างล่างโน้น ก็เดินขึ้นมานะ
มันมีสองแผ่นเหรอ รวบไปเลยทีเดียว พาขึ้นมาชม ลานกางเต็นท์บนไปรษณีย์เขาค้อนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 8โอ้โหฟ้าแบบฟ้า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 ไว้ balance ฉัน <laughs> โมนาเกีย สนามเดินป่านะคะ นี่ก็ K2 Fortress นะคะ โอ้ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย จอดรถด้านล่างนะคะ เขาไม่ให้เอารถขึ้นไปข้างบน ก็เดินมานี่เลยมาดู ตรงนี้เลย บรรยากาศ โอ้โห แต่ตรงนี้ไม่เห็นกังหันลมนะ แต่ก็โอเคนะคะแบ่งเป็นชั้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 น อากาศเย็นมากเลย ลมเย็น ดูจากลมพัดนะ ฝนที่ปลิว สวยงาม เต็นท์วิดาก็มีจ้า นี่เนเจอร์ไฮ ตัวนี้อะไรวะ บิคอบิ เนเจอร์ไฮวิลเลจ13นี่ถ้าเป็นของเต็นท์ของ ไปรษณีย์นี่จะมาเช่านี่ ก็มีให้ตรงนี้เลย ใช่ เต็นท์เช่า <coughs> เฮ้อตรงนี้มีบันไดขึ้นลง เป็นชั้นๆ แบ่งกัน อันนี้ถ้าใครกรนต้องทำใจนะ เพราะว่า จอดติดๆกันเลยจ้ะ โอ้ เต็นท์เช่าของตู้ไปรษณีย์จ้ะ มีหลายสีเลยจ้ะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ๋อ เจอวิดาริโดแล้วจ้า ประมาณนี้ ก็โอเคอยู่ ที่นี่มี อาหารขายอยู่นะคะ ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้เนาะตรงทางออกก็มี ร้านผู้ใหญ่คิดมินิมาร์ทนะ แล้วก็มีโจ๊ก มีปังโก มีอาหารตามสั่ง มีหมูกระทะด้วยนะ ประมาณนั้น นะคะ ไปรษณีย์เขาค้อบรรยากาศเป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็มี นี่ ได้รอบๆเลยนะคะ นี่ <laughs> มีนกด้วย นี่นะคะ เดินได้รอบๆเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ ว้ายลม คุณ
เราจะไปตามทางนั้น ต้องใช้ชีวิตให้มีสีสัน เจิดจ้าเหมือนตะวัน ที่อยู่ข้างหน้า Oh, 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 Apple Camping การเดินทางที่สวยงามชอบไปตามที่ฝันป่าแคมปิ้งแค่ใจทุกที่
ว้าว
ตามความฝันที่ตั้งใจ
ว้าว ปังจ้ะ ห้ามถ่ายรูปจ้ะ ห้ามถ่ายนะ ถ่ายรูปนะ รายงานจราจรจากจังหวัดพิจิตรนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ลงไปที่กรุงเทพนะคะ ขณะนี้ เส้นทางที่สวน ขึ้นจังหวัด พิษณุโลกนะคะ ก็ชะลอตัวแล้วนะคะ ชะลอตัวเส้นหมายเลขแผ่นดิน 117 นะคะ เส้น นครสวรรค์ พิษณุโลกนะคะ ชะลอตัวแล้ว รถเริ่มหนาแน่น เรื่อยๆนะคะ